สวัสดีครับ วันนี้ดูไฟไหม้ป่าครับ ผมมากับดำสายวิ่งสิบโลครับดำ ดำ มานี่ก่อนเร็ว ดำดำมานี่ก่อนมา มากับดำสายวิ่งสิบโลครับดำนี่มา ไม่แต่เช้าเลยนะครับผมตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วครับ เป็นบริเวณกว้างครับ น่าจะมีเจ้าหน้าที่มาดับไฟทันหรือเปล่าครับ ข้างหน้าก็เป็นบ้านพักครับผม มีสวน นี่ครับ วันนี้ลมแรงด้วยไฟโหมกระหน่ำเลยครับ รอบเลยครับ แต่นั่นจะสูงหน่อยครับ หญ้าเอาดูสิหญ้า หญ้าแห้งมากเลย มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวก็ถึงแล้ว นำมานี่มา นำเร็ว นะครับ ดำครับ มากับน้ำตาลครับ ดำ ดำสายวิ่งสิบโลครับดำ ไปแล้วครับ